สวัสดีครับ ผมแบ็กกี้คลองสี่ เอส ดี นะครับ ทางช่องสื่อมวลชนออนไลน์ เอส ดี วันนี้เราก็อยู่ที่ โลตัสสมุทรสงครามแม่กลองนะครับ อันนี้ก็เป็นงานสสว เอส เอ็ม อี ฮะ สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี นะครับ จัด สาม วันนะครับ สี่ถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ สิบโมง กว่าๆ ร้านค้าต่างๆ ก็ กำลังทยอยเตรียมจัดบูธจัดสินค้านะครับ อ่า กิจกรรมบนเวทีวันนี้ก็จะมีน้องๆนักเรียนนะฮะ มาประกวด ร้องประกวดเต้น มาประกวด วัฒนธรรมพื้นบ้านเนาะ หลายๆอย่างนะครับ เออ มีสินค้านาทีทองด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ มีมินิคอนเสิร์ตนะครับผม ศิลปินนักร้อง มากันเยอะนะครับ วันนี้ มี กระแตป่าอารมณ์เสียอภพรนครราชสีมานะฮะ โคลนนิ่งโชว์ ศิลปินดาราหน้าเหมือนนะฮะ น้องจ๊ะขนูอาสยองนะครับ โคลนนิ่งโชว์ ดาราหน้าเหมือนนะครับผม แล้วก็พี่อีทวงลางสะอื้นนะครับ ศิลปินดาราหน้าเหมือน โคลนนิ่งโชว์ เอฟ ซี วันนี้ อ่ะ มาในนามวง I Love You นะครับ วันนี้ เรามาขึ้นเป็นวง I Love You นะครับ กับผู้การภูนะครับ เออ สสว ตลาดนัดชุมชน เอส เอ็ม อี พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้ เอส เอ็ม อี นะครับ โครงการจัดงานแสดงสินค้าทั่วประเทศ เอส เอ็ม อี ฮะ สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี นี่เป็น character ฮะ มาถ่ายรูปได้นะครับ นี่ ใหญ่มากนะครับ <laughs> ยักษ์นะฮะ ข้างในบูธตอนนี้ก็ มีร้านค้านะครับ ทยอย ทยอยมาจัดบูธกันนะครับ มีรถไฟฟ้าด้วย ธนาคารออมสิน
ซื้อโซล่าเซลล์อ่ะซื้อแผ่นโซล่าเซลล์
สวัสดีครับ สสว ผู้สูงวัย โอ้ไม่ใช่ <laughs> เอส เอ็ม อี ส่งเสริมอะไรนะ สวัสดิการ ไม่ใช่สวใช่ไหม
คิดว่าพี่อีทมาเที่ยว
สสูงวัย อันนี้ผมเอ่อชื่อมาริโอฮะ
มาริโอ
มาริโอเมาเหล้า <laughs> อันนี้เอ่อวายฮะวาย
อันนี้จะเป็นน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวแท้ค่ะ น้ำผึ้งเดือนห้าเลยนะคะ
อ๋อ <laughs> ตาลาย <laughs> นึกว่าวาย
มะนาวสดเลยนะคะ
อ๋อมะนาว
ใช่ค่ะ สี่ขวดร้อยค่ะ ซื้อเป็นของฝากได้
อืมอัญชัน น้ำผึ้ง อืม อัญชันมันดียังไงเนี่ย
บำรุงสายตานะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงเส้นผมด้วย
อืม เดี๋ยวดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าเจ้าของร้านนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ชชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อคุณน้ำค่ะ
คุณน้ำ โอ
พร้สวมเถาตระกูลค่ะ
มาจากไหนฮะเนี่ย
นครปฐมค่ะ
อ๋อ มาไกลมากเลยฮะ
คาเฟ่ทุ่งนาตาโตนะคะ
<laughs> เออ เดินทางมาแปดร้อยกิโล นครปฐม <laughs> สั่งสั่งมาแล้วไม้กันสั่น
มือยาสั่น
สั่งอีกอันหนึ่งมันมาอีกอันหนึ่ง ไม่ตรงปก สรุปสรุปคือโดนหลอก ลาซาด้าของแท้ อันนี้เฟซ ในเฟซนี่โดนหลอก สั่งของมาโดนหลอกเลย ครับ อันนี้สบู่ สมุนไพรนะครับ
ปลารักสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
เข้าสตาร์แอปได้ส่วนลดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
เป็นสบู่ทำมือจากธรรมชาติ สมุนไพรปลูกเองค่ะ
อ๋อ สมุนไพรแล้วก็ผลิตสบู่เอง
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับ ผลิตที่ไหน
อยู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ๋อ มาจากนครปฐม
ค่ะ
อืม
อันนี้สมุนไพรเราปลูกเองปลอดสารเคมี
ครับ
ค่ะ แล้วเอามาแปรรูป
อืม
แล้วก็ใส่
ครับสามหกนั่นแหละเขาลด
ด้วย น้ำผึ้ง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ มีน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้งแท้นะครับ
ค่ะ
อ่า
น้ำผึ้งมันเป็นสารกันบูดแบบธรรมชาติ เพราะเราไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารเพิ่มฟอง
อืม
ดูแลสุขภาพผิวอะค่ะ
ครับ อ๋อ ผิว ทั้งผิวหน้าผิวร่างกายผิว
ใช่ค่ะ ทั่วร่างกายเลยค่ะ
อืม ครับ แล้วก็มีจำหน่ายที่ไหนบ้างฮะ
ก็มีจำหน่าย
ทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ
อ่ะ ทั่วประเทศ ทั่วประเทศนี่อยู่ที่ไหนร้านร้านอะไรฮะ
อันนี้ ขายในออนไลน์เพราะว่าขายอยู่ที่บ้าน
อ๋อออนไลน์ อ๋อ ใน Facebook ออนไลน์
ค่ะค่ะ
อ๋อสสั่งได้ที่ Facebook
ใช่ค่ะ
ในสตาร์แอป
นี่ค่ะตามเบอร์
อ๋อ นี่นะครับ ติดต่อใน Facebook
ไลน์แอดบ้านรักสมุนไพร
อ๋อ มีเบอร์โทรด้วย อืม ครับ สมุนไพรนะครับ ฝีมือคนไทยฮะ คนไทยทำเอง
แล้วก็มีกาแฟดาวเรืองด้วยนะคะบำรุงสายตา ตัวนี้เน้นแต่สมุนไพรค่ะ
มีกาแฟด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้มาโปรโมชั่นนะคะสักสิบห้าซองสองร้อยเก้าสิบ
มีสารลูทีน
ใช่ค่ะ พี่เอาโบรชัวร์ขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
โบรชัวร์อยู่ในถุงผ้า
อ๋อนี่ นี่กาแฟเราผลิตเองด้วย
เป็นของบริษัททองเฉลิมนะคะ บริษัทแอปพลัสเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นกาแฟที่มีทั้งหมดอ่ายี่สิบห้าชนิดอยู่ในหนึ่งซอง
อืม
กินแล้วผิวจะสวยค่ะ มีคอลลาเจนด้วย แล้วมีถั่งเช่า เห็ดหลินจือ แล้วก็มีงา นี่ค่ะ นี่ยี่สิบห้าชนิด
อ๋อ
และที่สำคัญอ่ะ
มี
เป็นหญ้าหวานนะคะ
ครับ
เป็นหญ้าหวานแล้วก็เป็นกาแฟอาราบิก้าเกรดเอนะคะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ถั่วถั่วเหลืองเนี้ยค่ะ แทนครีมเทียมมีโปรตีนสูง ที่สำคัญคือมันมีอ่าสารสกัดจากพลูคาวด้วยนะคะพลูคาวต้านมะเร็งนะ
อืม อืม
ต้านมะเร็งแล้วก็เบาหวาน
ครับ
นี่ จะบอกว่าสิบห้าซองนี่สองร้อยเก้าสิบแต่วันนี้มาจัดโปรสี่ถุงร้อยเอ้สี่ถุงหนึ่งพันบาท
ครับ อืม มีโปรโมชั่น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อันนี้
โปรโมชั่นนาทีทอง
อันนี้เป็นไลฟ์สดเหรอคะ
เป็น อ่า เดี๋ยวอัพ อัพลง YouTube
อ๋อโอเค โอเคขอบพระคุณมาก
ครับผม
ๆ เลยค่ะ
ครับ
อันนี้บ้านรักสมุนไพรนี่สบู่การันตีค่ะ เพราะว่าตัวเองใช้อยู่ อันนี้อายุอายุจะจะห้าสิบแล้วนะคะ
อืมนี่
นี่อันนี้ห้าสิบกว่าแล้วค่ะยังหน้าใสอยู่
อันนี้ห้าสิบห้าค่ะ
อ่า
เจ้าของแบรนด์
โอ้โหไม่บอก ไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ย
เออ
นึกว่ายี่สิบต้นๆนะเนี่ย
ใช้แล้วหน้าเด็ก
เออใช้แล้วหน้าเด็ก
ก็เอามาเยอะๆเลย
นี่ไง
อืม ครับ
ก็ไม่กล้ามาวางเดี๋ยวน้องเขาจะวางของให้
ของใครของผู้ชาย
ใช่เออ
เดี๋ยวเราขยับ
ก็ใครสนใจนะครับ แอดไลน์นะฮะทางเฟซเบอร์โทร
อันเนี้ยเจ้าของแบรนด์เมื่อก่อนฝ้าเต็มหน้าเลยพี่ ใช้แล้วมันจะค่อยๆจาง
นี่นะครับ อ่า ผลลัพธ์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ของแท้เทียม
หน้าใส ครับ อ่า ฝีมือคนไทยทำเองนะครับ นี่อุดหนุนคนไทยด้วยกัน
ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
อืม ครับ สมุนไพรไทยนะครับ อ่า ของดีนะครับ อยู่ที่เมืองไทยนี่นะครับ <laughs> เออ
คุณค่ะ
งาน ขอบคุณครับ สสว
ใจ ใจเย็นในการถ่ายคลิปมากเลย เราอย่าไปตัดหน้าหนู
<laughs> ครับ ครับผม สมุนไพร อันนี้สมุนไพรเทวดาใจดี เป็น เป็นสมุนไพร
ค่ะ
ครับ ชื่อ ชื่ออะไรนะฮะ
เทวดาใจดีค่ะ
ทำไมถึงชื่อนี้ฮะ
ทำไมถึงชื่อนี้อ่า
ต้องถามคุณปู่แล้วครับ
ต้องถามคุณปู่
<laughs>
ต้องถามคุณปู่
ต้องถามคุณปู่ค่ะ
เออ อืม ครับ มัน มันใช้ ใช้ยังไงบ้างฮะ
อ่าคือ
เทวดาใจดีนวดเหรอฮะ
นวดค่ะ ลองไหมคะ
อ๋อ อืม ครับ
มันจะไม่เหนอะหนะครับตัวนี้ครับ
อ่าไม่เหนอะหนะแล้วกลิ่นหอม เพราะเราผสมเอ่อว่านกฤษณาด้วย
ลองดูครับพี่
ผสมว่านตัวยาหลายตัวแล้วก็
นวดนวดตรงไหนฮะ
ลองถูแล้วก็ดมดูก่อนก็ได้ครับ
เอามือถู อ่ะ
อ๋อ
อ่า
ถูแล้วก็ดมเนาะ
อ่าจ้ะ หอมนะคะชื่นใจ
อืม
ครับ มันจะไม่เหนอะหนะครับ มันทำจากน้ำข้างในคือเป็นส่วนผสมของน้ำมันงากับพวกว่านนะครับ
ครับ
ครับผม
อืมหอม
ผสม
เวลาเวลาง่วงๆนี่หายง่วงเลย
ใช
หายเลยครั่บ
ใช่ ชื่นใจ
<laughs>
<laughs> เวลาเวลาดมตอนก่อนนอนครับ มันจะหลับลึกครับ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับ
หลับลึกเลยเนาะ
ใช่
อืม
มันโล่งจมูกอะพี่ใช่อย่างถ้าไม่สบายนะดมก็แบบคัดจมูกอะไรพวกเนี้ยช่วยได้เลยค่ะ
โล่งจมูกดีเนาะ อืมเป็นไข้เป็นหวัด
ใช่เป็นไข้เป็นหวัดอ่าคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้ว
ครับ
อืม
ก็ถูมืออย่างเงี้ยพี่ใช้ถูๆแล้วแบบดมอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกโล่งแล้วก็ชื่นใจแล้วก็ทำให้หลับลึกด้วย
อ๋อถูอย่างลมเดียว อืม
ค่ะ
นวดแขนนวดขาได้ไหม
ได้เลย
ได้ครับได้ครับ
อ๋ออ๋อได้หมดเลยเหรอ
อันนี้ใช่เลยครับ
ได้ ตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คลายได้หมดเลยทุกทุกส่วนนะครับ
ปวดเมื่อยเส้นตึงเส้นยึดอะไรได้หมดเลย
อืมครับ
เมื่อก่อน เจ เอส แอล เจ้าของ เจ เอส แอล ชอบใช้นะครับ ซื้อไปเยอะเลยครับ
เหรอ อ๋อครับ ชื่อเทวดา
เทวดาใจดีครับ
เทวดาเจดี
ค่ะ
อ๋อ มีมีส่วนผสมอะไรบ้างฮะเนี่ย
เอ่อ
ส่วนผสม เราต้องถามคุณลุง
เป็นเป็นเป็นสูตร
ว่านพวกว่านอ่าว่านสมุนไพรอ่าว่านอ่า
<laughs> มีมีว่านครับ มีไพลมีว่านมีน้ำมันงาครับ
อืม
หลาย ๆ อย่างนะครับ
อ่า หลายๆอย่าง
อ๋อผผสมน้ำมันพรายด้วยนะ
อ๋อ
ไม่มี
โอ้ไม่อ๋อน้ำมันไพรพูดผิด
อ่า <laughs> ผสมอาบเป็นสิริมงคลพี่
อ๋อ
<laughs> ผสมน้ำอาบ
ครับอืมแล้วแล้วแล้วอันนี้อะไรแชมพู
อันนี้เป็นแชมพูสระผมค่ะกันผมร่วงคันหนังศีรษะค่ะ
อันนี้แชมพูครับ
อืม
อันนี้เป็นโอท็อปจังหวัดระยองค่ะเพื่อนกันใช่
โอท็อปอ๋อมาจากระยองเลย อ๋อมาไกลเลยเนาะ
อันนี้ของระยองครับแต่อันนี้ของบาง
อันนี้ของเขตบางกอกน้อย
บางกอกน้อยครับ
บางกอกอ๋อมาจากกรุงเทพ
เป็นผลิตภัณฑ์บางกอกแบรนด์ของ
อืม
อ่าเขตบางกอกน้อยอะค่ะ
บางกอกน้อยนะครับฮะ
ใช่
อันนี้อันนี้มามางานนี้เอ่อ หมายถึงว่ามามาประจำเลยป่ะ เอส เอ็ม อี เนี่ยหรือว่าเพิ่งมา
ครั้งแรกครั้งแรกเลยค่ะพี่
เป็นครั้งแรกของสมุทรสงครามเลยครับ
ค่ะ
<coughs> อ๋อเป็นครั้งแรกนะครับเป็น
ครับผม
เขาเรียกอะไรเป็นตลาดนัดชุมชุมชน
ใช
ใช่ครับ ใช่ครั่บ
ค่ะ
อืมครับ อ่ะ ก็กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะครับผมอ่า
ค่ะใช่ค่ะพี่
ครับ
ดีเลยครับจัด
ค่ะ
<laughs> ครับผมก็ตอบรับดีนะฮะครับผมวันนี้น่าน่าจะมีเอ่อ
ค่ะ
ผู้ใช้บริการมาเยอะเนาะวันนี้นะ
ครับ
วันนี้วันแรกด้วย
ครับผม อ๋อวันครับผมอ่า
ค่ะ
เต็มที่ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันบนเวที
ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ กำลังเปิดร้านนะครับ ร้านค้า อืมสสว อ่างานเพิ่งเริ่มนะครับกำลังเริ่ม ทยอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มาลงทะเบียนกันเยอะแล้ว อ่ะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะพิธีกรเรานะครับคุณกระแตป่า คุณ แพตตี้นะฮะ จะไปเป็นพิธีกรด้วยนะครับ เจอกันสักครู่นะครับ